จงตายอย่างสมเกียรติ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ที่นี่ เป็นหลุมศพของ
ล้มเหลวอีกแล้ว
บทเพลงแห่งการรักษา
ตายซะ ลงนรกไปซะ
เงียบสงบ
หา พายุแห่งทะเลทราย จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
เวลา ของฉันแกร่ง ยิ่งขึ้น
พลังปีศาจ กำลัง
จงตายอย่างสมเกียรติ
โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
หา
อย่า อย่า
ปีกแห่งความมืด เยื้อ ความโกรธของข้า ไปซะ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ฉันจะฝังเธอลงในทรายแห่งกาลเวลา
อย่ามาขวางนะ
ลมแห่งทะเลทราย หา
บทเพลงแห่งการรักษา
ลงนรกไปซะ พลังปีศาจ กำลังกลืนกิน
ของฉัน ถึงเวลาลงทัณฑ์แล้ว
อย่า
โย ฉันจะฆ่าแก
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
เยื่อ ข้าจะส่งไปยมโลกเอง
พายุแห่งทะเลทราย
จะทำ
ตายซะ
ล้มเหลว
เงียบสงบ
ปีกแห่งความมืด
บทเพลงแห่งการรักษา
หา จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น หา
ลงนรกไปซะ
อย่า อย่า
หา ลมแห่งทะเลทราย
ความโกรธของข้า พลังปีศาจ กำลังกลืนกิน